เกิดอะไรขึ้นดราม่าเดือดอีกครั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ขอทนออกมาพูดแล้วประเด็นเงินเก็บน้องคอปเตอร์จากกรณีที่ ย่าของน้องคอปเตอร์นะคะก็ได้ไลฟ์สด แล้วก็ ในช่วงขณะที่ไลฟ์สดอยู่ก็มี FC แฟนคลับของน้องคอปเตอร์นะคะได้เข้ามาคอมเมนต์ถามถึงเงินฝากของน้องคอปเตอร์นะคะ และก็ย่าก็ได้ตอบกลับว่าอยู่กับบอสบิ๊กนะคะเงิน ส่วนนี้ซึ่ง FC ของน้อง เขาก็ให้บอสบิ๊กเป็นคนเก็บนั่นเองนะคะแล้วก็ดูแลเงินส่วนนี้นะคะและตอนนี้ก็กำลังอาจจะ มีการดำเนินการ อย่าง ก็คือให้น้องเนาะย่าก็พูดบอกว่าประมาณว่าเดี๋ยวน้องก็จะไปเปิดบัญชีกับพ่อวีแล้วเดี๋ยวก็คงจะมีการโอนเข้าบัญชีนะคะ ก็คือโอนย้ายจากที่บอสบิ๊กดูแลอยู่ก็คงจะโอนเข้าบัญชีอะไรประมาณนี้ย่าเขาก็พูดปกตินะคะแต่ว่าอาจจะเกิดจาก FC นี่แหละที่ไปถามนะคะ ก็งานนี้ก็เลยทำให้บอสบิ๊กนะคะ เดือดจัดเลยก็ว่าได้เนาะทนไม่ไหวต้องออกมาพูดแล้วนะคะก็ออกมาพูดความจริงเนาะว่าเรื่องมันเป็นมายังไงนะคะ และเดี๋ยวเรามาฟัง คลิปเสียงของย่าน้องคอปเตอร์ก่อนดีกว่านะคะว่าระหว่างไลฟ์สดน่ะพูดอะไรประมาณไหนนะคะแล้วเกิด FC เอาไปพูดยังไงถึงทำให้ บอสบิ๊กถึงกับทนไม่ไหวต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้โดยด่วนนะคะ
ทิปเยอะๆเอาเงินฝากไว้ที่ใครคะ อันส่วนทิปมันบ่ได้ค่ะแต่ว่า เป็นมาลัยบ้านหนึ่งน่ะเป็นมาลัยบ้านหนึ่ง ก็อยู่กับบอสบิ๊กตอนนี้ก็อยู่กับบอสบิ๊กทุกอย่างทุกบาท ย่าไม่ได้เอาเงินบ้านหนึ่งของเงินมาไล่อะค่ะมาไล่หลายๆน่ะ เป็นหาหมื่นหกหมื่นเป็นแสนที่ยังกับจางที่ลำบอสเบิร์ค่ะเพราะว่าบ้านหนึ่งเขาให้บอสเก็บให้แต่ตอนนี้เขา บ้านหนึ่ง FC เขาเจ้าก็กำลังจะ ดำเนินการให้ปูไปฝากถ้าเวลาไปเปิดบัญชีแล้วจังสิโยกมานี่แหละบางส่งเนาะอันนี้ก็คือส่วนนั้นก็คือให้ ย่าไม่ได้รับผิดชอบ อาจสิได้เงินก้อนนั้นมาอาจจังสิซื้อให้ก็ได้ พ่อคอปเตอร์ เขาไม่รู้ว่าเงินไปยังไงมายังไงก็รู้แต่ว่าเงินอยู่กับพ่อ กับพ่อบิ๊กนะ ตอนนี้เงินอยู่หันกับหลายเติบอยู่พี่น้องเพิ่นกะ อาจจะมีการโยกบัญชีล่ะค่ะ
ค่ะและล่าสุด บอสบิ๊กก็ได้ออกมาพูดแล้วประเด็นเงินฝากของน้องคอปเตอร์ซึ่งบอสบิ๊กก็พูดแล้วว่าต้องเก็บไว้ให้น้องเพื่อ เอาไว้ตอนที่น้องลำบากอะไรประมาณนี้นะคะถ้าไม่เก็บ ก็น้องก็คืออย่างว่าคือเป็นเด็กอะเนาะก็ต้องมีคนดูแลในส่วนนี้นะคะก็เป็นการฝากไว้ให้น้องคอปเตอร์ใช้ในวันข้างหน้าและก็เป็นความต้องการของ FC บ้านฮักของน้องนั่นแหละนะคะและเงิน ตรงนี้นะคะบอสบิ๊กก็บอกว่า ไม่โกงหรอกอะไรประมาณนี้เก็บไว้ให้น้องนั่นแหละและวันนี้บอสบิ๊กก็จะเคลียร์ให้ทุกบาททุกสตางค์อะไรประมาณนี้นะคะและเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้ ที่บอสบิ๊ก ได้ออกมาพูดนะคะเรามาฟังความจริงจากปากของบอสบิ๊กกันดีกว่าเนาะจะได้ไม่ไป พูดให้มันเป็นประเด็นนะคะหลังจากฟังคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เรื่องเงินน้องคอปเตอร์จะพูดที่มาที่ไปตั้งแต่ คอปเตอร์มาอยู่อัน โตเกียวมิวสิก จุดเริ่มต้นมันก็เลยมาอยู่วาตีมันกับมาอันลำขอเข่าแล้วมันก็มาหลังฮาน มือเขามาลำขอนแก่นนั่นแหละมันก็มาบัดนี้พอมาอยู่มาหยังล่ะกะ เขาก็ไปเห็นมันอยู่บ้านเนาะ ไปเบิ่งบ้านเบิ่งหยังบ้านก็บ่มี บ้านก็บ่มีอะไรบ่มีบ้านที่อยู่ไปอยู่บ้านพี่น้องก็ดีก็ได้ ข่อยก็เลยว่าไปเก็บเงินเก็บคำด้วยลูก เจ้าหน้าก็ได้มาไล่มี FC แต่พ่อพาหา FC หาย มีแม่ไล่มีหยัง นั่นตีมึงออกมึงเหลี่ยมตาตี
แม่
หน้ากลมแหล่แหละ โอ้
เจ้าอย่าลืมจอบข่มขืนให้ข่อยเด้อ
สว่างเลยจ้า
ฮะ
จอบข่มขืน
จอคำคืนแน่
กินได้ไหมนี่กาแฟนี่
บอ
เพราะว่าสาขานี้สวยมาก
คนขาย
กูแล้วสิบริบอเรื่องนี้อย่าไปมาสู้กับเรื่องอื่นไร
เอาเลยพูดเลย
กูยังเป็นมนุษย์บอกไปทั่วอยู่ ที่จะปั๊มบ่
แล้วเบิ่งบ่ได้
มึงจะกินอะไร
ฮะ
ฉันจะกินอยู่ฉันจะกินอย่างเย็นๆ
อยากกินอันหวานๆเย็นๆนี่แซ่บ
กินกาแฟดิกาแฟ
เอางี้ฉันกินนี่ได้บ่
แต่ลิ้นจี่ก็แซ่บ
black coffee เย็นอะไรเงี้ย black coffee เพิ่มมะนาว
น้ำผึ้งซื้อแซ่บ
เอออันนี้แซ่บอยู่อัน
ก็ต้องใส่บักนาวแซ่บ
ใส่บักนาวแซ่บกว่า
บอกว่ากูใส่บักนาวกูจะกินมันไม่มีประโยชน์
ไม่แซ่บ
โอ้น้ำ
กูไม่ได้กินแซ่บ
เจ้านี่
เทคอนโดกับแรมบัดนี้
น้องเบนเป็นจี้
บัดนี้พ่อน้องเริ่มมี FC มีแฟนคลับมีหยัง
ลิ้นจี่เนาะแม่เนาะ
FC เริ่มมี FC เริ่มมีแฟนคลับมีหยังกันน้องก็มีมันก็ถือเงินบ่ได้
ไปนะ
มันใส่เงินไปทั่ว
ไปซื้อสั่น
มันซื้อแจก
ว่าเราอยากกินแบล็ค
มันบ่เคยได้เงินหลายมันซื้อแจกเบิด
ก็ปิดแล้วมั้ง
ข่อยก็เลยว่า บ่ได้ลูก ค่าตะกี้ค่าตัวกับตะกี้ค่าตัวนี่ฝากไว้หักไว้
เอาเงิน
อ๋อ ค่าตัวนั้นฝากไว้หักไว้เพราะว่ามันเด็กหน่อยใส่เงินเนาะเด็กหน่อยมีเงินหมื่นเงินแสนเนาะเข้าใจป่ะพี่น้องนั่นล่ะ เฮาเป็นผู้ดูแลเฮาก็ต้องโอ๊ย มึงสิมาใส่เงินปานนี้มึงสิมีเงินเก็บเวลาสู่บ้านมันก็บ่มีอยู่ บอกความซื่อนี่บอกความซื่อนั่นล่ะ
เทควันโดหรือเปล่า
อ๋อ บ้านก็มีอยู่ก็ใส่เงินจะได้ก็เก็บเงินดอกก็ได้เก็บเงินเก็บเงิน ให้ใส่เป็นแบบว่ามือละ100มือละ150 บาทมืออะไรก็ใส่ไปแล้วน้องเก็บบางอันมันสิบ่เงินจะบ่เหลือ พอเริ่มมี FC หลายนั่นนี่นู่นมีบ้านนั่นบ้านนี้ มีบ้าน FC บ้านหลังแรกบ้านหนึ่งบ้านสองมีหลายบ้านบ้านนี้ บ้านหนึ่งบ้านสองมีหลายบ้าน มาไล่นี่เขาสิเปลี่ยนมาไล่คือยังไลฟ์สดกลุ่มปิดนี่เนาะ ไลฟ์สดกลุ่มปิดเนี่ยมันจะเป็นไลฟ์สด EP 1 EP 2 EP 3 EP 4 5 6 7 9 10แต่ละ EP น้องจะได้เงินจากบ้านฮักนี่ ครั้งละหลายหมื่น น้องจะครั้งละหลายหมื่นเลย น้องจะได้ หลายหมื่นได้ล่ะมันกับบ่ได้บ่รู้ว่าจักหมื่นแต่ว่ารอบนึงอ่ะมากถึงแสนก็มี แม่ฮักต่างประเทศก็โอนมากก็มาฝากน้ำข่อยเพราะว่าบ่ไว้วางใจคือเขากับบอกความซื่อว่าเขาไม่ไว้วางใจผู้ปกครองอันนี้บอกความซื่อว่าความซื่อจริงๆ เขาก็มาฝากน้ำข่อย
กินแล้วเด้อ
เงินน่ะนะ
กินแล้ว
เขามาฝากน้ำข่อยเทละ5,000 10,000อะไรนี่เขาก็จดไว้เบิดทุกอันเด้ เขาจดไว้เบิดสลิปยังมีเบิดทุกอย่างว่าเมื่ออื่นเจ้า FC คอปเตอร์เจ้ามาฝากตะกี้ที่ซื้อเทียมันข่อยก็เสียสุดๆเขาก็เก็บไว้ฮะ เก็บสะสมไปแล้วก็มีเท่านี้ลูกมีเท่านี้นะเท่านี้นะเท่านี้นะก็เก็บไว้ให้ เก็บไว้ให้ กับบันทึกว่า EP นี้ 5,000 EP นี้ 10,000 20,000 30,000 จนตอนนี้มันหักนั่นหักนี่อ่ะ มันสีเหลือประมาณ มันก็สีเหลือประมาณตอนนี้อยู่น้ำข่อยน่ะประมาณ300,000อย่างนี้เงินมันมี 300,000 เงินมันมี 300,000นี่น้ำข่อยตอนนี้นะแต่บ่รวมกับอัน มันได้จากเงินเด้ คือบ่รวมได้จากบ้านนั้นบ้านนี้แม่นั่นแม่นี่จากต่างประเทศโอนมา บาทเนียน บาเนียนครับเมื่อเนี่ยเขาไปเปิดเบื้องวันนี้เขาบอกกับว่า อันกรุณาเอาเงินคืนน้องด้วยอันนั้นสี่เบาไปบ้านเบาคือยังไปในทางคอมเมนต์ไปในทางดีไปว่า เหมือนข่อยจะไปโกงเงินหรือมันข่อยสิบ่คืนเงินน้องหรือมันข่อยสิบ่ ให้เงินน้องเพราะว่าน้องไปอยู่หม่องอื่นแล้ว ไปเดี๋ยวข่อยไว้ฟังเด้อเป็นหยังเงินคือบ้านได้ให้หนึ่ง คนที่เขาเป็นเจ้าของเงินนั่นเขาไหนฝากน้ำชั้นแล้วเขาบ้านมาขันมาเขาบ้านมาเอาเคลียร์กับบ้านได้สรุปอย่างบ้านมาบ้านแล้ว เงิน300,000เนี่ยฉันบ่เก็บใบดอก ฉันบ่เก็บเฮ็ดปุ๋ยดอกมันเป็นเงินผีหลอก เงินผีหลอกฉันบ่เอาแต่ว่าฉันเก็บไปนี่คือข้ามจุดประสงค์ตั้งแต่แรกตั้งแต่มันได้ออกจากหมองนี่ไปนั่นฉันเก็บไปมันกินมันอยู่มันนาลาบัดหน้าอนาคตมันไม่มีที่ซุกหัวนอนก็ได้เงินตัวนี้ใช้ที่เก็บอันนี้คือเรื่องราวก่อนหน้านี้ไม่ใช่เรื่องนี้ที่ผ่านมาที่เก็บเงินให้มันน่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องการให้มีเงินเก็บ ไม่งั้นเงินมันจะหมดไปทุกวันมันซื้อมือละพันมันสิมีอย่างเก็บ คนไม่เคยมีมันมี พอคนไม่เคยมีมันมีแล้วมันใช้ไปทุกทิศแดนมัน ซื้อแจกเมียนเบิดเลยซื้อของมาฝากมูเป็นบ้าใส่เงินเขาก็เลยว่าไม่ได้แล้วลูกแบบนี้ไม่ได้ลูกหนูกินเฉพาะหนูพี่เขาก็มี เงินซื้อเขาได้ค่าตัวหมดเพราะหนูต้องเก็บหนูกินเฉพาะหนูไม่ต้องไปซื้อแนวกินเป็น10 ถุงซะทิม ยาอย่างบ่มีหูฟังนี่บอกโอ้ยมันซื้อมือละอันอันแอร์พอร์ตมือละตะกี้มือละอันอันละ แปดก็ร้อยซื้อมือละอันเฮ็ดเสียเลยเขาก็ซ้อนเอา ข่อยก็เลยว่าเขาก็เลยเก็บให้ทุกบาททุกสตางค์ ตะกี้อยู่วงเก่าอัน บอสเก่าอันนั่นล่ะพ่อนั่นล่ะเพิ่นก็ ถือไว้75,000เพิ่นก็โยกไม่ฉัน ฉันก็ถือไว้75,000มันเบสเสร็จประมาณ300,000 300,000นี่ตอนแรกกับบ้านได้ออกก็เลยเก็บไว้นี่เพราะว่าคิดว่ามือนึงตกทุกข์ได้ยากเข้าโรงพยาบาลยาป่วยยาเจ็บยาเปลี่ยนยาตายก็ต้องใส่เงินตัวนี้บางงานมันกับบ่มกูเก่าใช่ไหมกี่เขาว่าสิสู้บ่มกูเก่าบ้านแล้วสู้ต้องเก็บ ขันมีลำบากอหย่างกับออกไปถอนออกไปใส่ถอนออกไปใส่ ซ้ำดำเงิน300,000นี่กู เป่าสองคำเบิดแล้วคันที่ใส่อีหลีนั่นน่ะสิมาคิดว่า อันนี้บ่ได้เบาถึงว่าน้องเบาเด้หมายว่า FC ของนางนั่นแหละ FC ปสดนางนั่นแหละ ตัวน้องมันแบบยังดอก ตัวน้องมันบ่ได้เว้าหยังบอกใครบ่ได้เห็นเว้าหยังแต่ขอยเห็นคอมเมนต์กระตั้งกระทูกันนะนี่เขาเลยมานั่งเว้าว่า ดำเงิน300,000อยู่กูเป่าสองเทียกูขายของชั่วโมงนึงกูขายได้เป็น10 ล้าน สูติมาอีหยังมากมายปัญญาอ่อน ถามได้ว่ากันฉันมาเก่งไงมันนี่ไผเก่งมัน อย่าปัญญาอ่อนขนาดนั้นนะ อันนี้บ่ได้บ้าน เบ้าโคแม่แต่ว่ากันที่เปรียบเทียบถ้าจะมาโกงเงินในซ้ำนี่นะฉันไม่โกง ฉันขายของชั่วโมงนึงเวลาพี่ยาขนมชายได้เป็น10 ล้าน วันหนึ่งฉันขายของได้มากสุด15 ล้านก็ทำมาแล้ว จะมาดำ300,000นี่ฉันมาโกงหน่อยนี่ no เงินผีหลอกเอาไปก็ทำมาค้าขายไม่ขึ้น แค่คิดที่เสือจมแล้วเงินคนอื่นน่ะไม่ทำแต่ว่าอย่ามาพูดให้ฉันว่าอย่างนั้นอย่างนี้ฉันไม่ยอมเพราะว่าฉันเก็บไว้ให้มันนี่เอาไว้คุ้มกับลาหัวมันเองนั่นแหละ บ้านมันก็ไม่มีซุกหัวอยู่สมัยก่อนน่ะนะจนฉันมาปั่นมาเห็นมันดีเบิดทุกอย่างฉันว่างการตลาดไม่เก็ตติงให้คนสงสารแค่ใด ให้น่าสงสารแค่ใดให้มันได้เงินเท่าใด หูจักบอ ไฟสอนอยู่ที่ข้านสอน มันจิมีปัญญาหาว่าเสียหลายแสนปานนี้คันบ่แม่น FC ฉันเอาไปให้มันกะย้อนมันมาอยู่ร่วมฉันล่ะมันมี FC มันมี FC ย้อนมันกับปฏิเสธบ่ได้ว่าร้องเพลงก็หลงเนื้อ ทำไมล่ะคนเขาเอ็นดูเขาเอ็นดูเขาลื้อตวน มีแต่คนเมียนมาแหงคนบ่ายมากน่ะเขาลื้อตวนมันเงินอย่างเขาลื้อตวน อันนี้คือความจริง แต่บ่ได้บอกว่าจะบ่ได้บอกให้นางเสียหายคือนางกับเพียงสันอยู่แล้วคนกับหูอยู่แล้วฉันนี่แหงหักนางแต่ว่าความหมายว่ามันถึงเวลาแยกกันก็ต้องแยกไป มือเนี่ยใช้เขี้ยวให้หมดทุกบาททุกสตางค์เพราะว่าฉันคุยเอเชียว่า ฝากมาเอาไปจ้าเอาไปเลยจ้าเอาออกไปนี่เดี๋ยวใส่บ่ใส่บ่มันอยู่ของฉันแบบนี้ แต่ทำไมเขาถึงมาฝากฉันเพราะว่าเขาไม่ไว้วางใจผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็ไม่รู้ดีผู้ปกครองอาจจะดีไม่ดีแต่ว่าเขาบอกว่า FC คนที่เขาตั้งต้นเขาจะใช่หรอ น้ำ
ปิด
กินแล้ว
มันก็ปีน้ำ
ที่ตลาดเซเว่นบ้าง
ได้เป็นปะ
ฉันก็เลยว่า
ที่มันโคตร
FC บ้านหนึ่งนี่ บ้านหนึ่งนี่เขาบ่ถือกันเขาบ่ถือกันกับยาคอปเตอร์ จะบอกหลอนๆรวดเขาบ่ถือกันกับยาคอปเตอร์รวด เขาบ่วางใจในการโอนเงินให้ยาคอปเตอร์ถือ เขาเลยให้ฉันถือ เขาใจว่าบ้านนี่ เขาไปยามันถือ พยานมันเบิด แล้วยาครับเขายาคอปเตอร์ครับเป็นบัตร FC มันบ่ถือกัน แล้วเขาให้ฉันเป็นคนกลางฉันเป็นคนเก็บเงินให้ เก็บให้กับบุญหัวเราตัวเงินน่ะนะ สำเนียกเตียงด้วย หมายถึง FC นี่แหละ ไม่ใช่ว่าจะมานั่นนี่เบากันในกันเนี้ยฉัน ขันเก่งจริงเธอไปตั้งค่ายเพลงเธอเองเลยเธอให้ลูกชายเธอไปนั่นเลย
เอามันไปอยู่น้ำมาด้วย
เอาไปอยู่น้ำเอามันไปเลี้ยงมึงสิฮู้ บอกแค่ละถ้าฉันไม่ใช่มีความถ้าไม่ใช่ฉันนะบอกเลยคนอื่นเนี่ยเขาหนักกว่านี้ฉันนี่เป็นคนที่รักเด็กหน่อยฉันมีความอดทน ฉันนี่เบามอนที่สุดแล้วกับเด็กหน่อยฉันเบาใจเย็นใช้เป็นคนใจเย็นพร้อมนะได้เบาน้ำเป็นศิลปินนี่โอ้ยโมหัวกะโอ้ยจังสี่1 2 3 4พื้นเนี่ยเขาด่ามันคือหมานี่มีแต่ฉันวันมันดีผู้เดียวตัว ฟังไป คุ้มปึก ปึกหนาสาโหด อันข้อมูลช้าเนี่ยเบนแม่แซม แย่ฉันได้บอกฉันบอกร้อนหลอนดิ ฉันเลยไม่ค่อยอยากบอก คำบูชาคนหนึ่ง ฉันเลยไม่ค่อยอยากบอกเพราะฉันบอกหลอนข้าง บาดดีตอนแรกว่า ตอนแรกว่า น้องจะไปมาหาสู่เนาะ ขนาดมันไปคืนวง พอวี่นั่นมันก็ไม่ได้บอกข่อยจะค้ำ
เลิศ
ทางวงพอวี่ก็ไม่ได้แจ้งข่อย
เลิศ
อันนี้จริงๆอันนี้คือ บริติดสถานอย่างแต่ว่าเหมาะสมไหมล่ะ บริสวัสดิ์ออกขึ้นดอกแต่ว่า ไปขึ้นวงอื่นก็ไม่แจ้งฉัน ข้ามหน้าข้ามตาข้ามหัว
เขาก็
อายุ24ไม่มีผมงอกแต่ว่าฉันก็มี ศักดิ์ศรีแล้วก็มีผลงานมีคนเคารพนับถืออยู่
เขาก็ว่าเราจะดูแลอยู่จะทำเพลงให้อยู่
ฉันก็ว่าฉันจะดูแลอยู่
แต่บ่ได้ให้ไปตรงนั้นตรงนี้ซื่อๆ
ฉันแค่แต่ว่าฉันว่าไปคือรับเชิญนั่นแต่ว่าซีบีโอเนี่ยกับไปแต่ว่าบอกฉันแน่เพราะฉันก็ทำ